Two Square ครับคลับของคนสองแคว present สวัสดีครับคุณผู้ชมผมดีเจบอมคลับของคนสองแควนะครับวันนี้เรามีกิจกรรมดีๆนะครับมามอบให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันกิจกรรมก็คือพิมพ์หรือเขียนคำว่าคลับของคนสองแควนะครับแล้วถ่ายรูปแชะๆส่งมาที่หน้าแฟนเพจตามที่อยู่ด้านล่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นมุมด้านขวามุมด้านซ้ายมุมบนมุมล่างนะทุกเพศทุกวัยนะครับเป็นเด็กทารกก็ส่งมาได้หรือว่าคุณเป็นวัยชราคุณก็ส่งมาได้นะครับเรายินดีนะครับทุกเพศทุกวัยเพราะแฟนเพจนี้คนไทยรักกันเนาะสำหรับของรางวัลนะครับที่คุณผู้ชมจะได้ก็คือนี่สติกเกอร์แบบดีโลโก้คลับของคนสองแควนะครับหนึ่งใบสายเบรกนะครับแบบแต่งจากมีสายเบรกแล้วเราก็ต้องมีแฮนด์ใช่ไหมครับมีแฮนด์แบบแต่งครับยังดีเหมือนกันเสื้อคลับของคนสองแควนะครับหนึ่งตัวนะครับภูมิใจที่ทำดีเห็นไหมครับนอกจากนั้นคุณผู้ชมเนี่ยที่ได้มากกว่าสามร้อยไลค์นะครับเรามีของรางวัลให้คุณอีกสองชิ้นแต่เราไม่บอกว่าเป็นอะไรอย่างไรแล้วคุณผู้ชมนะครับสามารถส่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับแล้วเราจะประกาศผู้โชคดีวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบหกต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทน์แห่งความรักนะครับอย่างไรแล้วคุณผู้ชมนะครับที่ดูรีบส่งมาก่อนมีสิทธิ์ลุ้นก่อนนะครับส่งมาได้เพียงรูปเดียวเท่านั้นรูปอะไรที่คุณคิดว่าสวยรีบส่งเข้ามาเลยทางเราต้อนรับทุกท่านอยู่นะครับงั้นแล้วผมต้องขอตัวรีบไปดูก่อนว่ามีใครส่งมามั่งหรือยังงั้นแล้วเดี๋ยวพบกันครับบ๊ายบาย